วันนี้ประเทศไทยมันไปต่อไม่ได้แล้วถ้าเกิดว่ารัฐบาลจะเป็นพรรคการเมืองเดิมๆเพราะวันนี้เราพูดกันด้วยความเป็นธรรมว่านักการเมืองพรรคการเมืองทุกพรรคการเมืองเขาเคยเป็นรัฐบาลกันมาหมดแล้วทุกคนผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนมาแล้วผลลัพธ์ของประเทศไทยก็เป็นอย่างที่เห็นวันนี้สิ่งที่ทุกคนคาดหวังเท่าที่เราได้มีการพูดคุยเขาคาดหวังค่ะว่าอนาคตประเทศไทยมันควรจะไปไกลกว่านี้วันนี้แค่ไม่ใช่แค่ประเทศไทยเราล้าหลังเพื่อนบ้านเราล้าหลังนานาชาติเราล้าหลังในทุกๆด้านเลยเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เขาคาดหวังเป็นอย่างยิ่งคืออยากเห็นอนาคตของประเทศไทยมันไปไกลกว่านี้ประเทศไทยเรามีศักยภาพนะคะแต่วันนี้ศักยภาพในการเจริญเติบโตของเราน้อยมากดังนั้นสิ่งที่จะทำให้ประเทศไทยเจริญเติบโตได้มันต้องเป็นรัฐบาลเป็นฝ่ายบริหารที่จะนำหน้าความเจริญเหล่านี้ค่ะคุณสงสัยนโยบายอะไรคุณเจอพรรคไหนคุณเข้าไปถามเขาได้เลยเพียงแต่ว่าเราอยากให้ทุกคนเนี่ยรับฟังด้วยเหตุและผลนักการเมืองทุกคนยินดีที่จะตอบคำถามและดีซะอีกนะคะเป็นการตอบคำถามที่เรามีการพูดคุยกันต่อหน้าและอยากจะให้ทุกคนจริงๆพี่น้องประชาชนนะคะไม่เพียงแค่ถามแค่พรรคประชาชนอยากให้ถามทุกพรรคการเมืองเลยคุณจะได้เห็นวิสัยทัศน์อย่างใกล้ชิดของนักการเมืองคนนั้นแล้วก็เชื่อว่าประชาชนทุกคนทำได้และนี่คือบรรยากาศประชาธิปไตยที่เราควรสนับสนุนเพียงแต่อยากจะให้ทุกคนตั้งคำถามแล้วรับฟังด้วยเหตุและผลเราเชื่อว่านักการเมืองและพรรคการเมืองทุกพรรคการเมืองยินดีที่จะพูดคุยกับพี่น้องประชาชนค่ะ
กังวลไหมครับว่ากรณีที่รัฐบาลออกมาขู่ว่าจะแฉ10 สสอะไรเนี่ย ที่เกี่ยวกับทุนเทา ตรงนี้
ไม่กังวลค่ะไม่กังวลอะไรเลยแล้วก็ขอ สื่อสารด้วยนะคะกับคนที่มีอำนาจที่จะตรวจสอบเรื่องราวเหล่านี้เร่งตรวจสอบและเปิดเผยออกมาเร็วที่สุดถ้าพรรคประชาชนมีเรายินดีที่จะจัดการทันทีแต่เราเชื่อมั่นว่าพรรคประชาชนถ้าเปิดออกมาพรรคประชาชนน่าจะเป็น กลุ่มที่เกี่ยวข้องเรื่องนี้น้อยที่สุดอยากให้พี่น้องประชาชนตระหนักเรื่องนี้จริงๆเพราะคนที่ไม่สามารถที่จะตรงไปตรงมาและโปร่งใสได้ตั้งแต่เริ่มต้นเราไม่สามารถไว้วางใจให้เขาเข้าไปบริหารภาษีของพี่น้องประชาชนและนำพาประเทศไปข้างหน้าได้แน่นอนค่ะวันนี้อยากเชิญชวนพี่น้องชาวกระบี่นะคะว่าเรามาตั้งโจทย์ใหญ่ไปด้วยกัน นักการเมืองไม่สามารถที่จะผูกขาดการเมืองของอนาคตจังหวัดกระบี่ได้นักการเมืองกับประชาชนเรามีพันธสัญญากันแค่ช่วงเวลา4 ปีถ้าเขาทำอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันควรจะไปไกลกว่านี้ครั้งหน้าคุณสามารถที่จะเลือกสิ่งใหม่ได้อย่าให้ใครมาผูกขาดชีวิตคุณแล้วก็อยากสื่อสารกับพี่น้องประชาชนจริงๆนักการเมืองไม่มีนักการเมืองคนไหนที่มีบุญคุณกับคุณเราในฐานะประชาชนควรจะมีบุญคุณกับนักการเมืองในการตรวจสอบในการที่จะสั่งให้เขาทำงานแบบที่เราอยากให้เป็นนะคะ1สิทธิ์1เสียงของท่านกำหนดอนาคตบ้านเกิดของท่านได้จริงๆค่ะ